สวัสดีค่ะ วันนี้ เราอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เราอยู่ร้านอะไรคะแม่
ลิตเติ้ลเฮ้าส์
ลิตเติ้ลเฮ้าส์นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของเรา นะคะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบันไดสีชมพูแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะ เป็นบันไดเอาไว้ห้องพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โต๊ะนะคะเพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าทำไมทำไมมันมีบันไดอะค่ะเดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะคะ นี่ค่ะบันไดเขาไว้ เขาให้รังนกนะคะ ข้างล่างก็เป็น ชิงช้านะคะ ไปเลยนะคะ โอ้ยมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือรังนก ถ้านกมาจริงๆหนูคือหนูต้องวิ่งหนี หนูต้องวิ่งหนีแต่ว่าหนูไม่อยากกระโดดนะเพราะว่ามันสูงมากเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะดูสูงมาก ข้างล่างนะคะก็จะเป็นห้องพัก และตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ห้าโมงครึ่งแล้วค่ะ
โหห้าโมงครึ่งเพื่อนเพื่อนเคยมาที่นี่ แต่ว่าที่นี่ สวยมากเลยนะคะหนูชอบมา ตอนที่เพื่อนๆจำได้ไหมคะตอนที่หนูถ่ายคลิปที่เราไปสุพรรณบุรีแล้วก็มีตาข่ายแบบนี้เลยค่ะแต่ว่าไม่มีหมอนแบบนี้นะคะ ก็จะ คนไม่ค่อยเยอะเลยค่ะแต่วันนี้เรามาคนเยอะมากเกือบ เกือบ เกือบจะออกร้านไม่ไหวแล้วค่ะนี่นะคะเดี๋ยวหนูเอาไปก่อนนะคะ
แล้วนะ
ไม่อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวหนูจะบอกว่าอีกเดี๋ยว อย่าลืมติดตามพี่สองด้วยนะคะตอนนี้เราก็ต้องลาไปก่อนแต่ก่อนที่เราจะลาไปหนูมีคำถามให้เพื่อนๆรังนกมีหมอน สีอะไรบ้างมีกี่อันอย่าลืมคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบายอย่าลืมติดตาม อี พี สองเลยนะคะบ๊ายบาย